สวัสดีครับผมบ่าวสัน Luk Esan ล้านเปอร์เซ็นต์ครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศ ฟ้าครึ้มครับกลางทุ่งนานะครับผม ข้างหลังจะเป็นพานแกะนะครับ กับ ไอ้ยาวครับไอ้ยาวใส่กลุ่มนะครับใส่งอบ งอบยวนนะครับ ภารกิจวันนี้ก็คือจะเอาขี้วัวไปใส่นานะครับ แล้วก็จะหว่านข้าว นะครับ จะเป็นจังได ติดตามกันเด้อครับ พานแกะ เสือบูมเสือแบมเสือตองไปไหนเสือตองเสือตองหลบอยู่ข้างก็ ไอ้ยาวไอ้ยายใส่ใส่งอบใส่งอบนี่
ตองตองถอดรองเท้าเลยตองเอ้ย
โยโยโยแบมโย ม้วนขนาดครับม้วนขนาดครับเบิ่งพานแกะเพิ่นสอนเด็กหน่อย วาน ว่าได้เอามาใส่ก่อนเนาะ
เอามาใส่แล้วรอบหนึ่งเออ
รอบหนึ่งแล้วก็มาแกะไป เอาวาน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 
เอาไว้จะกี่หนูนะเอาไปกองกองไว้ เช่นเป็นขาวๆเดี๋ยวนะไปไว้
เออ
เอาไว้กี่กระสอบเดี๋ยวเนี่ย สี่กระสอบ เอาลงสอง
ตัวตัวบนเอาไปนะครับเนาะ
กองไหมกองไหมคุณเอาไปไกลๆไหมเอาไปกลางๆไหมนะกอง
ต้องล้างเท้าแล้วก็มานี่ต้อง
แมงนี่แบมให้
โอเคมาแล้วครับ สัตว์ละเปอร์เซ็นต์ จมตมครับจังหวะนี้ ตากล้องกับตีนกับสิจมอยู่บนนอบัดนี้ อุ้ย โอ้ แห้งเต็กครับแห้งเต็กกว่าเอ้ย
ภาคโน้นไม่ได้ใส่บ่ลง ภาคโน้นไม่ได้ใส่บ่
ยากลำบากเหลือเกินครับ โอเคครับ โย ปอ เบิ่งครับ จมลึกขนาด โอ้ยลึกขนาดเลยพี่น้อง โย ลึกขนาดเลยครับ
เฮ้ยมึงไปกันแบบ มึงเรียนยกแม่
ไปครับ นี่ครับหว่านปุ๋ยครับ ล้างเท้าด้วยนะครับ
จะแล้วเลย เรือไอ้ตองไงไอ้แบมเรื่องสองคนได้ป่ะ
ครับ
ไอ้กูไม่ต้องมีคนหรอก
ครับ เทปุ๋ยแล้วครับ
มีแหงนะแม่เป็นผู้หญิง
กดถ่ายแล้วนะหลบมา
ครับ ลุงผมกับพี่ผมนะครับกำลัง นั่งรถไถกับขับรถไถมาอยู่นะครับ นะครับ <laughs>
เอากระสอบมาพูด
ไม่มี สู้ๆครับ สู้ครับสู้ ไปละลงไปตามก่อน จมอีกครับหนึ่งนี่ อุตส่าห์ไปล้างเท้ามาแล้วครับนี่ ล้างเท้ารอบสองรอบสามนะครับ ไป ครับไปแล้ว เย้ ซูมให้ใกล้ชิด ครับหมดไปแล้ว กล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะครับเพราะว่าผมกำลังจะนะครับ นะครับ ทางมันแบบมันลึกมากเลยครับนี่ จะขึ้นจะถึงเข่าผมแล้วตอนผมจมอะไป กดแล้ว ครับ นู่น ผมคงไปได้อีกไม่ไกลนะครับ ไปได้อีกนิดนึง นะครับ ยืนโบก ปัดครับ โบกพัดสะบัดมือ ขอล้างเท้าก่อน เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Luk Esan ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย